สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขับรถพาเที่ยว ไปชมทะเลบางแสนนะครับ ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ที่แยกนี้นะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะลงไปที่หาดบางแสนได้เลย แต่ผมจะขับรถพาไปชมตลาดหนองมนถัดไปสักนิดหนึ่งก่อน แล้วก็จะวนกลับมาเพื่อลงหาดบางแสน วันที่ผมทำการถ่ายคลิปนะครับ เป็นวันธรรมดา คนก็เลยค่อนข้างจะน้อย ปกติร้านค้าที่จำหน่ายของฝาก อาหารของที่ระลึก จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ก็คือขากลับเข้ากรุงเทพ ฝั่งด้านซ้ายนี้นะครับ จะไม่ค่อยมีร้านค้า เพราะว่านักท่องเที่ยวมักจะนิยมไปเที่ยวก่อน ไปพัทยา แล้วขากลับถึงค่อยมาซื้อผมจะกลับรถที่สุดตลาดหนองมนนะครับขณะที่ถ่ายคลิปเป็นตอนเช้า วันธรรมดาทำให้ยังไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาซื้อของ ประกอบกับเป็นช่วงโควิดด้วย คนบางตามากเลยครับ ผมจะขับรถเลี้ยวซ้ายที่แยก กาแล็กซี่บางแสน เป็นถนนลงหาดบางแสนนะครับ ผ่านมหาวิทยาลัยบูรพา โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา ถ้าเลี้ยวขวาจะเป็นถนนบางแสนสาย2นะครับ แต่เราจะลงไปที่หาดบางแสนเลย เป็นถนนบางแสนสาย1เลียบชายหาดริมทะเล ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ เก้าอี้ผ้าใบที่หาดบางแสน เปิดให้บริการแล้ว ตลอดแนวนะครับ สามารถมา พักผ่อนได้ พอขับรถเลยจากวงเวียนบางแสนมาสักพักจะเห็นว่า ไม่ค่อยมีคนเลยแถวนี้ ช่วงหน้าโรงแรมบางแสนเฮอร์มิเทจนะครับ จะเป็นช่วงที่เว้นระยะห้ามกางเก้าอี้ผ้าใบ สุดหาดบางแสนผมก็ขับเลี้ยวไปตามถนน บางแสนอ่างศิลานะครับ เพื่อจะวนไปชม บริเวณแหลมแท่น ถึงวงเวียนแหลมแท่นแล้วนะครับ ผมก็จะเลี้ยวซ้าย ลานที่ด้านขวานะครับ ปกติจะเป็นถนนคนเดินบางแสน แต่ช่วงนี้ผมมาตอนเช้าเลย ไม่มีอะไรให้ดูครับ ขับรถวน รอบแหลมแท่นเสร็จแล้วผมก็จะ เลี้ยวขวา ผ่านหน้าหาดบางแสนอีกครั้งหนึ่ง ตลอดถนนบางแสนสายหนึ่งนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นที่พัก โรงแรม บังกะโลเกสต์เฮาส์ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นชายหาด ทะเล ร้านอาหาร เก้าอี้ผ้าใบให้บริการ สามารถจอดรถได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ในช่วงโควิดระบาด ขณะนี้เดือนมิถุนายน 2564 นะครับ เราสามารถมาพักผ่อนที่หาดบางแสนได้แล้ว ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอกาสหน้าผมจะขับรถพาไปเที่ยวที่ไหนอีก ฝากติดตามด้วยครับ